โอเคครับ ก็อยู่กันใน สุ่มเล่น deck แห่งความหายนะ part นี้นะครับ ก็ เราจะเรียง deck จากซ้ายไปขวา ซ้ายสุดเป็น deck ที่หนึ่ง ส่วนขวาสุดก็เป็น deck ระเบียบวาทศิลป์ deck สุดท้าย แต่รอบนี้เราจะเรียงจาก มากไปน้อยก็คือ สมมุติว่าเราได้ deck สิบเก้า เจ็ด เอ้ย เจ็ด สิบสี่ สิบเก้า จะได้เล่น deck ที่สิบเก้าก่อน ก็คือมากไปน้อยนะครับ ก็คือ ถ้านับเรียงก็คือจากซ้ายไปขวานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตรวจเช็คนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว ไป รอบที่หนึ่ง deck ที่ห้าครับ deck ที่ยี่สิบครับ โอ้โห ยี่สิบได้เล่น deck แรกครับ โอเคครับ สุ่มใหม่ ลืมติ๊กว่าแสดงค่าไม่ซ้ำกันเนาะ สิบสอง สรุปแล้วนะครับ deck นี้เราได้เล่น deck สามสอง deck นะ เออ ไป ไปดูในเกมกันเลย โอเคครับ นะ ใน part นี้นะครับ เราได้เล่น deck ซ้ำอยู่ทั้งหมดสอง deck ก็คือ one by one กับ ระเบียบวาทศิลป์ ส่วน deck อีก deck หนึ่งก็เป็น deck move นะฮะ ไป เดี๋ยวเริ่มเกมกันเลยนะครับ ไม่รอช้า ตอนนี้ rank เราอยู่ที่อันดับห้าสิบหกนะครับ บอกเลยว่าซีซั่นนี้ผมต้องขึ้น Infinite นะฮะ ระดับร้อยเลย นะ ถ้ามีลมเสียงลมเข้าก็ขออภัยด้วยนะครับ อืม มา เดี๋ยวเซตกันรอบเอาก่อน มาถึงก็มั่นใจเลยนะครับ สแนปกันไหลเลยครับ มิตตี้ไนท์ ต่อไปนะครับ เราจะลงกู๊ดเพื่อสับเปลี่ยนนะฮะ ถ้าสับเปลี่ยนเป็นเพนออนจะดีมาก ถ้าเป็นมิทิก็งี่เง่าหน่อยนะครับ เด็กส่วนเด็กสุดท้ายนะครับ ผมไปดูมาแล้วเป็นเด็ก มูฟนะฮะ ก็อาจจะพอถูกถูกไถ่ๆได้ อันตอนนับ โอ้โห โคตรแม่น จังหวะนี้ ข้อเสียก็คือ เราจะยังไงต่อ <laughs> อืม น่าจะสับ ตอนนี้เล่นลำบากแล้ว อุโมงค์ควอนตันเป็นอันตอนนะ โอเค มา สลับนี้จะเป็นอะไร ช็อกเกอร์ จะรอดไหมครับ ดู ดูทรงแล้ว ถ้าเขาเล่นคีมองเกอร์ก็ เราก็รอดตัว มิดทีส เดี๋ยววัดใน turn ห้าว่าเขา เขาจะเราจะ ว่าจะเราสับเปลี่ยนเป็นอะไรนะฮะ เราจะใช้บูมาเวลครับในการเปลี่ยนนะฮะ ส่วนมิทีก็ขึ้นมาแล้วนะ บุ้ม ปึ๊บ เป็น พาริออตครับ หุ้ย น่าจะชนะอันนี้ เอาแล้วครับ ขอเปลี่ยนเป็นมาจิครับ แล้วเราจะสู้ยังไงอะ <laughs> เออประเด็นคือเราจะสู้ยังไงอะ <laughs> อ่ะ <laughs> มึงจะสู้ยังไงทีเนี้ยอะ สนามกลางก็คือ สี่ ห้า หก Energy ไม่สามารถลงได้ ส่วนระบบระบายน้ำเนี่ย เขาจะลงหรือเปล่า จากสถานการณ์แล้วเขาน่าจะลงซ้ายนะครับ เดท อ่ะ วัดใจฮะ เรียบร้อย ตามสภาพ <laughs> แล้วมึงไม่ลงคิวมอนเกอร์ใน turn ที่ห้า กูจะเล่นต่อ โอ้ โอ้โห สุดยอด เล่นยังไงให้แพ้ครับ ที่แรกอะผมกะว่า เฮ้ย turn ห้ามึงต้องลงคิวมองเกอร์อะไรแน่ๆ กูจะเล่นต่ออีก turn หนึ่ง เขาไม่ยอมฮะ เขาลองตัวสุดท้ายนี่ โอ้โห ต่อไปครับ เป็น deck one by one นะฮะ ธนาราวดีนะ เกือบโดนละ ตอนนี้ deck ส่วนใหญ่ที่ผมไต่ rank ก็จะเป็น deck จามจุลี จอมพลทำลายล้าง ทายใจ แล้วก็มี deck ชอบอยู่กับเพื่อนสาวนะ สี่ deck ที่ผม เล่นนะ โอเคครับ สนามแรก อ๋อ ตกใจกันนึกว่าอะไรนะ ถ้ามีเสียงลมขออภัยอย่างแรงเลยนะครับ เสียงลมเสียงรถนะฮะ เย็ดเค เอาอีกแล้ว กูเบื่อจริงๆ เอาลูกเขตมาทำไมวะ ชิบหายละ ลงผิด ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มีซันแมน ห้าสิบห้าสิบเลยตอนนี้คือถ้าเราลง อ่ะ ลงนี่เลย อือหือ โอเค เดททอยเยอร์ว่ะ ผมว่าถ้ามันไปขวาดีมากเลยนะ รอบนี้ลงอะไรครับ ซันสปอร์ตหนึ่งตับแล้วไปตรงกลาง ฮาร์เมอร์ไม่โผล่ด้วย กีกันโตครับ โอ้โห โอ้โห ยี่นี่เอาตัวใหญ่ แล้วเป็นฮาร์ดบัตเตอร์นะ พอจะเล่นได้ก็ยอมแพ้ไอ้สัส <laughs> เอาจริง คือตอนนี้คือพอเล่นได้คือยอมแพ้ ห้าสิบห้าสิบ ตอนนี้ก็คือว่า อื้อหือ มันต้องให้กินอะไรอ่ะ มันก็ไม่ได้อยู่ดีเว้ย อาร์เมอร์ เนี่ย เดสทรอยเยอร์เลยอะ วัดใจไปเลยอะ อะ โอเคชนะ โอ้ชนะ เออไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย <laughs> ชนะก็บ้าแล้ว บงบง โอ้โห แพ้ตามสภาพครับ คือ อาร์เมอร์ออกมาช้าเพราะช้ามากนะครับ คือออกมา turn หก แล้วเราเล่นอะไรไม่ค่อยได้ด้วย โอเค ส่วนนี้สุดท้ายครับ เป็น deck วาย ทู เค วัยรุ่น วาย ทู เค นะครับ ตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็ต้องปิดเทอมนะ คอนเทนต์ก็ทำเยอะขึ้นนะครับ อืม ลงในคอลเลอร์เลย เด็กนี้จะต้องเล่นแบบว่า เราน่าจะรัดโพลาริสเนี่ยลงกลางนะ อืม อ๋อสนามนี้เป็นไททัน ก็บอกว่าหากเป็นการย้ายเกินตอนนี้ ไม่มีการ์ดให้ย้ายครับ โอ้โห แล้วทำลายเลย โอเค ทำลายนัคคอลเลอร์ ไม่เป็นไร อืม ให้มัดยังไม่ออก โอ้โหว่อง เล่นยากอะ เจอพวกเนี้ย เราให้มัดมาพอดีด้วย อืม ลงให้มัดเลยครับ ไปทางซ้าย มิดทีสครับ ก๊อปและ ต่อไปโอดินต่อชัวร์ <laughs> ดูตรงนี้ก่อน คาวิน ด็อกเตอร์สเตน อืม น่าจะโอดินป่าวะ ผมว่าใช่ จากการคำนวณ ไม่น่าพลาด ปึ๊บ สิบห้า โอดินครับ แกมบิดสี่ที แปดทีตายหมดสนามครับ เรียบร้อย <laughs> แพ้ยับ โอ้โห โอ้โห ไปครับ ข้อห้าเราโดนกระทำมาเยอะครับ ตอนรีวิวเด็กจอมพลไทยล้าง เราก็โดนบ้างแบบนี้อ่ะ หมดแล้ว หมดแล้ว จริงๆกะปิดคลิปได้เลยเนี่ย <laughs> สำหรับ part นี้ครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันสุ่มเล่น deck เนี่ย มันในนี่ด้วยนะครับ part อี พี แรกก็ชนะหมด อี พี นี้แพ้หมด สักทีนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ